พี่อกพี่อากดผิดแล้วสิไปยังไงวะโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวนี่หี่อได้อ่ะเป็นีเล่ไยนี่ระเบิดไลยคอับหดูสุดายเลยเอาอีกแล้วพี่เอาอีกแล้วเว้ย ตาาาจง้นเฮ้ยรอกแม่งหายเลยเสียดายเสียดายเสียดายร้านเดียวพี่เขียวหมดเลยเฮ้ยเฮ้ไปไกลเกินแล้วพี่จะไปตามเราเมื่อเช้าอ่ะมันเก็บยากนะน่ะพี่เจ้าขอผมบินบ้างเฮ้ยลองลองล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 งเป็นมือเป็นมือโอ้โยเอาลงเป็นมือเป็นมือ แน่นอนดีเฮ้ยจับไปบ้านอ่ะอ๋อพี่จ่าพี่จักเอาพี่จักเอาพี่จ่าเฮ้ยพี่จ่าขอยืมหน่อยพี่จ่าขอยืมหน่อยเอ๋อหมดแล้วโอ้หมดแล้วหมดหมดหมด